สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเครื่องขันฝาค่ะ มีการใช้งานอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ แล้วชุดหัวขันฝาของเรานะคะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการเทสสินค้าจากทางร้านก่อนทุกครั้งนะคะ การปรับความแรงของหัวขันฝานะคะ ปกติเนี่ยเครื่องจะถูกเซตมาอยู่แล้วค่ะ ถ้าต้องการปรับความแรงนะคะ ก็สามารถปรับโดยการหมุนเพื่อเพิ่มหรือลดแรงนะคะ ตามลำดับเลขเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสาธิตการใช้หัวขันฝากันนะคะ ลูกยางนะคะจะเกาะยึดติดฝาเป็นพิเศษทำให้หมุนฝาได้แน่นและกระชับมือค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะกดปุ่มสีดำค้างไว้นะคะ แล้วก็กดไปที่ฝาขวดค่ะ แล้วก็ยกขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีแก้นะคะ ให้เรากดแล้วดึงกดแล้วหมุนนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าสามารถหมุนฝาออกได้ค่ะ